มีครบถ้าเกิด จะเจาะเข้าไปลึกเราก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ดูในคลิปที่ทำให้แล้วได้นะครับ ลำดับถัดไปนะครับจะเป็นเนื้อที่แปดนะครับจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ เป็น เนื้อแตกลายสังคโลกเหลืองงาช้าง ต้องบอกว่างาช้างเนี่ยถ้าเก่าจะเหลือง ถ้าใหม่จะขาว นั้นเนื้อแตกลายสังคโลกเนี่ยนะครับ เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ มีความสวยงามนะครับ
มีเสียงปรบมือเราก็ต้องมีของไทยเข้ารอบแล้วเนี่ย
ไม่ประเด็นคือ
สามองค์เอง
ประเด็นคือมีแค่สามองค์ เนี่ยอันนี้ เขาเรียกเป็นดวงนะครับเป็นดวง มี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 คนแอบดีใจ ไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ แน่นอน โอเคครับ นะครับอ่ะหมายเลขนะครับ สิบหกหมายเลขสิบหกครับ อันนี้ทุกคนนะครับจะได้กล่องสวยงามนะครับ แล้วก็ จะมีบัตรที่ระบุรางวัลให้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ดูครับ องค์นี้นะครับ แตกลายสังคโลกเหลืองงาช้าง คือลายสังคโลกเนี่ยก็จะเหมือนลายรากผักชีนะครับเนี่ยแล้วเนื้อพระเนี่ยคำว่างาช้างก็คือจะต้องนะครับมัน เงานะครับ ถ้าไม่ชัดบอกนะครับ เพราะว่าผมมองข้างๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเหลืองมันนะครับ ซุ้มเนี่ย นะครับก็จะมีลักษณะ แตกลายนะครับ ลักษณะแตกลายนะครับ และลายจะไม่เท่ากัน อันเนี้ยลายเป็นสีดำเนี่ยก็ว่ากันตามถูกต้องตามที่ทางตำราบอกนะครับ เรื่องพิมพ์จะไม่พูดแล้วนะครับ เพราะว่าอธิบายไปแล้วนะครับ ทุกท่านน่าจะจำได้นะครับ ต่อมาหมายเลขสี่สิบสามครับ องค์นี้ครับดูภายนอกเนี่ยดูขาวนะครับ แต่ว่าเอาดูเหลืองด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาดูลงไปลึกๆนะครับ เราจะเห็นลายประเด็นตรงนี้ครับ ผมอธิบายในคลิปไปแล้ว ความสวยงามของเหลืองสังคโลกเนี่ยคือความเหลืองเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะว่ามีปุ่มที่เป็นน้ำว่านน้ำมันสักคิ้วอยู่ที่ผิวด้วย ธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหลืองใช่ไหมครับ แต่ว่าขาวเนี่ยมีลักษณะของ ปูนเปลือกหอยที่เราเรียกแป้งโรยพิมพ์นะครับ ขึ้นมาทำให้ เกิดความไม่สม่ำเสมอ ของสี อันนี้ครับเราเรียกว่าความซึ้ง คือความซึ้งในภาษาของท่านเตรียมประวายคือมีมิติ ดูแล้วไม่ได้เรียบ ดูแล้วเดี๋ยวเข้ม เดี๋ยวอ่อน เดี๋ยวมีเงา เดี๋ยวด้านอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันนี่เรียกความซึ้งนะครับ หมายเลขถัดไปครับ สามสิบสอง องค์นี้เป็นกำแพงเพชรแต่หนา คราวนี้ระหว่างเหลืองฉ่ำน้ำมันเนี่ยกับแตกลายสังคโลกจะต่างกันตรงที่อันนั้นเนี่ยจะไม่มีลาย อันนี้จะมีลาย แล้วคำว่านะครับลายสังคโลกเนี่ย เวลาส่องลึกๆเนี่ยเราจะต้องเจอรอยปริแยกที่เกิดจากการหดการแตกนะครับ บางทีถ้าเห็นเนี่ยแต่ว่ารอยเวลาดูละเอียดละเอียดแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็จัดอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตอนที่ดูละเอียดเนี่ยใช่มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีลักษณะแตกลายสังคโลกทั้งองค์นะครับ แต่ถ้าจะเอาสังคโลกจริงๆเนี่ยไปดูเนื้อขาวเนี่ยจะชัดมาก ผิวจะเป็นสังคโลกคือจะมันเงาแบบเงาแบบงาช้างเลยนะครับ บางองค์ด้านหลังก็จะแห้งนะครับ แล้วก็องค์ประกอบนะครับ องค์นี้เราเห็นได้ว่ามีมวลสารเยอะนะครับเนี่ยหินดินหยกเขียวเนี่ยเต็มองค์ แล้วก็จะเห็นรอยแตก
ผมมีข้อสังเกตอาจารย์ว่าภาพที่อาจารย์เผยแพร่กับภาพนี้ไม่ตรงกันนะฮะ
ไม่ตรงใช่ไหมตรงไหม
ไม่ตรงไม่ตรงแน่นอน
สามสองเดี๋ยวดูตำแหน่งที่เป็นหิน
ไม่ตรง ภาพตรงนี้มีมีมวลสารที่เป็นเหมือนอัญมณีด้วย
เออมวลสารมันจะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ภาพไม่เหมือนกัน
แป๊บนึงนะ เหมือนด้านขวามวลสารจะเยอะกว่านะครับ
ใช่
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ให้ดูที่องค์พระไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะให้ดูให้ดูตรงองค์พระกับ
องค์จริงเลยนะครับ
องค์จริงครับ
หมายเลขให้ดูที่องค์จริงเลยนะครับความสวยงามของหน้าช้างนิดนึงนะครับ
ครับ
ภาพกลุ่มนี้นะครับผมให้ดูนะครับ เวลาเราซูมเนี่ย เราจะเจอเห็นไหมครับ ลักษณะของผลึกที่เป็นประกายนะครับนี่นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับ วันนี้ขยายล้านเท่านะครับจอภาพยนตร์นะครับโอ้นี่เจ้าของ
เจ้าของร้าน
เจ้าของให้เฮเลยนะเนี่ยนะครับคือตรงเนี้ยเวลาเวลาดูเนี่ยจะเหมือนพื้นหินอ่อนเห็นไหมครับ ตรงผิวเนี่ย อันนี้คือความพิเศษ อันนี้ถือว่ารูปผิดพลาดนะครับ เราก็โชว์ให้เป็นพิเศษแล้วกันนะครับนะครับเห็นไหมครับ เห็นผลึกเนี้ยนี่คือแคลไซต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องหนานะครับ แต่บางเนื้อก็จะไม่มี ซึ่งอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับพระด้วยนะครับนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่เราขยายใหญ่ให้นะครับ เพื่อให้ท่านได้โหวตได้ถูกเบอร์นะครับ โอเคนะครับ ไปต่อเลยนะครับ